สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ
นำเสนอรถสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้น่าจะเป็นคันแรกของช่องครับ ในส่วนของ Mazda นะครับตัวนี้ปี 2009 2.0 เป็นตัวสปอร์ตนะครับ 5 ประตูมี moonroof นะครับลองชมดูสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ 225,000 บาทนะครับ ตัวนี้ Airbag 8 ลูกครับ จัดไฟแนนซ์ได้ครับผมจะผ่อน 4,000 5,000 ลองเช็คได้เลยนะครับ ใครเครดิตดีก็เตรียมเอกสารไปรอขับรถได้เลยครับ สภาพสวยๆแบบนี้นะครับ เน้นหาไว้ใช้งานครับ สวยๆหล่อๆแนวสปอร์ตหน่อยนะครับ ในส่วนของ Mazda ก็ไม่ต้องกังวลครับ มีคนใช้แล้วก็มีอะไหล่มีศูนย์นะครับ เข้าไปศึกษาได้ในแฟนเพจ Facebook ในแฟนคลับก็ได้ครับ ชวนชมนะครับสำหรับคันนี้ก็ดูแลไว้อย่างดีนะครับ ยางเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ ตัวนี้เป็นกุญแจ keyless พวงมาลัย multifunction นะครับ สมบูรณ์พร้อมสรรพลองหาข้อมูลได้นะครับใน YouTube ในส่วนอื่นๆ ก็มีคนรีวิวครับสำหรับผมชี้เป้านะครับ ถ้าใครชอบสนใจพร้อมจบอยากได้ โทรเจรจาสอบถามรถอยู่ที่สายไหมนะครับ ทดลองขับได้เลยนะครับคันนี้เปลี่ยนอะไหล่ตามระยะเวลานะครับ เช็คสมบูรณ์พร้อมขับครับไมล์180,000นะครับ โดยประมาณถ้าใครสนใจอยากได้สภาพนี้ทรงแบบนี้หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีโดนครับ ลองชมดูก่อนได้ เน้นเอาไปใช้งานหล่อๆครับ ไม่ต้องไปถึงตัวทรงสปอร์ตสมัยใหม่คันละ 7-8 แสนครับของ Mazda มาเล่นตัวนี้ได้ครับ ลองชมดูก่อนสำหรับเรื่องราวของการซ่อมบำรุงนะครับ เข้าไปศึกษาใน YouTube ในแฟนเพจในแฟนคลับของ Mazda ได้เลยนะครับ มีคนใช้เขาก็แบ่งปันข้อมูลกันครับ ช่างเก่งๆอะไรที่ไหนถูก อู่ที่ไหนมีลองเข้าไปเช็คดูได้นะครับ ก็เป็นการเตรียมความพร้อมก่อนการที่เราจะมีรถสวยๆนะครับ จะได้ไม่ต้องกังวลใจเวลาที่มันเกิดมีปัญหาครับสำหรับรถมือสองมันก็มีบ้างนะครับ ตามอาการตามระยะเวลา ใครเล่นมือสองก็ต้องทำใจและต้องเข้าใจครับสำหรับคันนี้นะครับ สภาพพร้อมใช้นะครับ อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับ สวยๆเนียนๆพร้อมขับครับ ดูแลไว้ดี ชอบสนใจ หาข้อมูลตัดสินใจไปทดลองขับครับ สวยๆครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับช่องนี้ ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่ให้ความกรุณาช่วยดูโฆษณาให้นะครับ ก็คือได้เป็นค่าอาหารค่าข้าวสำหรับผมในยามโควิดแบบนี้ครับสำหรับคันนี้ใครพร้อมใครชอบนะครับ เช็คเครดิตตัวเองดูได้เลยนะครับ เบาๆ 4-5 พันผ่อนได้ครับ เอาไว้ใช้งาน ลองเช็คดูนะครับ ถ้าชอบสนใจจริงพร้อมจบ โทรเจรจาสอบถามเข้าไปได้เลยครับ แน่นอนก็ต้องพาเพื่อนพาช่างไปด้วยนะครับ จะได้มั่นใจหารถไว้ใช้ได้อย่างสบายใจนะครับ คันนี้สวยครับ ขอบคุณครับ